ไปต่อกันที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ นำปลูกต้นไม้ในจังหวัดหนองบัวลำภูตามโครงการปลูกต้นไม้ 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่านะครับ และก็โครงการปลูกต้นไม้คู่ชีวิตพิชิตโลกร้อน 72,000 กล้า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ที่วัดสวนธรรมอุดมญาณโมลี บ้านห้วยเดื่อ หมู่ที่ 10 ตำบลโนนทัน อำเภอเมืองหนองบัวลำภู นายโกเมน ทีฆธนานนท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนายสิทธิชัย เสรีทรงแสง ผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ นายฐิตพันธ์ จูจันโชติ รองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณี นายไพบูลย์ รัตนเจริญธรรม ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 10 และคณะ เดินทางมาเฮ็ดกิจกรรมปลูกต้นไม้ครับ ตามโครงการปลูกต้นไม้ 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่า และโครงการปลูกต้นไม้คู่ชีวิตพิชิตโลกร้อน 72,000 ต้นกล้านะครับ เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในจังหวัดหนองบัวลำภู และจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงพุทธศาสนิกชนและประชาชน ไปซอยกันปลูกต้นไม้ค่ะ จำนวน 1,072 ต้น ภายในบริเวณวัดสวนธรรมอุดมญาณโมลี ซึ่งเป็นวัดที่มีความร่มรื่นสวยงามตามธรรมชาติ โอกาสนี้ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมกับนายเจริญชัย บรรเลงลม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหมากแข้ง ก็ได้ร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างโรงครัววัดสวนธรรมอุดมญาณโมลี โดยมีพระวุฒิสารโสภณ เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ
ครับ